วันนี้ก็อยู่กันในเกม Among Us กันนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็มากับเพื่อนผม2คนนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะครับ มาแล้วท่านผู้ชมผมไม่ได้เป็นนะครับ ตาแรก ผมไม่ได้เป็น คู่หมีดูที่ประจรประมาณนั้นนะครับ โอเค เสียงก็อาจจะไม่ดังนะ เพราะว่า เพื่อนกดทำไมเนี่ย กดทำไม กดทำไมครับ คุณกดทำไม เพื่อนผมกดนะครับ มีอะไร โอเค โอเคครับ กดทำไมครับ กดทำไม พูดมาเลยครับ เพื่อนผมกดปุ่มนะ
เปาเปาเปา
เขียวเข้มเดีย
ตามกูใจเย็น
<laughs> ตามมันผมเป็นยัง skip แล้วกันนะครับท่านผู้ชม skip นะครับ ฆาตกรมีอยู่2คนนะครับ คนเล่น15คน หรือว่าจะเอา10คนก็ได้ครับ แล้วแต่นะครับ
เป็นตามมาอยู่ห้องไอ้
ไป
พยาบาลเด้อ
<laughs> เขาอยากเล่นจะแย่อยู่แล้วเขาโหวตกันเห็นไหม ฮะ
เว้นมาหาเขาอยู่ห้อง พยาบาลเด้อ
โอเค ดีแค่ไหนเขาไม่โหวตเนี่ย ดีนะผมเปิดการโหวตเนี่ย ถ้าไม่เปิดการโหวตเนี่ยมันจะเป็นสีดำเรามองไม่เห็นเลยนะ เฮ้ยคุณ engineer หรือเปล่าเนี่ย เอาแย่ละ ก็ใช่ไงคุณเพิ่งมารู้หรือไงเดีย ไฟมันดับนะท่านผู้ชม แย่แล้ว quest ก็ทำ quest ซ่อมไฟก่อน ผมว่าผมจะพาท่านผู้ชมไปทัวร์ map ใหม่อยู่แต่ว่าเดี๋ยวค่อยเอาไปทัวร์ EP หน้าดีกว่า ซ่อม เพื่อนๆผมสนุกตายแหละ map อื่นๆเดี๋ยวผมต้องพาท่านผู้ชมไปทัวร์แล้วกันเดี๋ยวค่อยไปทัวร์ทีหลังครับ map เก่าๆนะครับ อันนี้มัน map เก่าสุดแล้ว มี map อื่นด้วยนะแต่ว่าผมไม่ได้เลือกโอเคนะครับ มีคนตาย เพื่อนผมตายแล้วหนึ่งครับเหลือเพื่อนผมคนเดียว เพื่อนในชีวิตจริงเนี่ยผมตายไปแล้วเฮ้ยไม่ใช่ เพื่อนผมตายไปแล้ว
ผมมีอะไรจะบอกผมดูกล้องอยู่
ฮะเพื่อน โอเคครับ กล้องมันติดไหมท่านผู้ชมกล้องน่าจะติดนะ ผมดูอยู่นะมันไม่น่าจะพลาดนะผมว่าเพราะว่ากล้องมันก็ติดอยู่อันนี้ผมอัดคลิปในรถนะเนี่ย คนบ้าอะไรอัดคลิปในรถ สีส้มเป็นเหรอครับ โหวตเลยโหวตเลย ปิดกระจกก่อนปิดกระจกจะได้ไม่ได้ยินเสียงเพื่อน แต่ร้อนชิบหายเลยเนี่ย <laughs> กวาดล่ามหำน้อยเลยครับท่านผู้ชมไปแล้ว เอา สีน้ำเงินได้ออกแทนครับ โอ้โหสีน้ำเงินไปแล้วท่านผู้ชม แปลกๆละ ไม่แน่ใจนะครับว่าเพื่อนผมได้เป็นหรือไม่ อะไรเนี่ย อ่ะ quest อันนี้มันทำยากมากเลยนะท่านผู้ชม จำนานมากนะ quest นี้ โอเคกดบื้อบื้อสมองผมไม่ได้จำดีอะไรขนาดนั้นนะท่านผู้ชม จะโง่ก็ว่าได้เนี่ย กดตรงไหนอีกทีนี้ เออยังถูก ตืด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 โอเครอบนี้จำได้ <laughs> quest นี้ยากมากครับสมองผมนี่แทบจะบรรจุความรู้ไม่ได้ ผมนี่เป็น crewmate ที่ประจรเฮ้ยมีคนตาย
อยู่หมองไง ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันเป๋าหันหลังมานี้
อะไรเอ้ย ผม report เลย
เป๋าเขาบอกเลยว่าใครเป็น
บอกได้บอกได้
สีม่วงเป็น กูเห็นมันปาดพวกกูย้างมาสีม่วงปาดเลย
ตานี่บอกได้แค่ตาเดียวเด้อ
เออตาบอกแค่ตาเดียวบอกแค่นี้
โอเคนะเพื่อความมันจะขี้โกงกันไหมบอกได้แค่ตาเดียว ผมบอกให้คนอื่น
นี่ยางรถตาคุณแบน
skip ก่อน skip
ฮัลโหลคุณเปา
บอกคนอื่น skip โหวตก่อนนะครับ
คุณเปา
อะไรครับคุณ
ยางรถตาคุณแบนอ่ะ
ก็ช่างมันเถอะครับใครเข้ามาอัดคลิปไม่ในรถไม่รู้นะอ่ะ ใครเข้ามาอัดคลิปในรถไม่รู้นะครับแต่ผมอัดไง เข้าใจไหม <laughs> คุณไปนั่งก็ได้นะคุณมาจ่อรถผมทำไมนะคุณมาจ่อทำไม แล้วคุณจะมาเลอใส่ผมทำไม เฮ้ยอย่าหาเล่นครับ
ไปแล้วครับ
คุณเห็นเจ้าของรถไหมครับ
เดี๋ยวนะครับ
<laughs> อย่ามันจะล็อกห่วย โอเคครับท่านผู้ชมถ้าได้ยินเสียงในชีวิตจริงยกเว้นเพื่อนผมหรือเสียงผมก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับโอเค เราก็จะทำการทำ quest quest อะไร อัปโหลดนะอัปโหลดอัปโหลดโอเคอัปโหลดเสร็จแล้วท่านผู้ชม มีคนดูกล้องเลยมีคนดูกล้องมีคนดูกล้อง
เปามีคนตายอยู่ที่ห้องไฟ
จริงเหรอ
เล่เล่เปาเขาบังชีพจรแล้ว
ผมก็เป็นที่ประจรเหมือนกันเนี่ย มีคนตาย เขียวอ่อน เขียวอ่อนแตกเขียวอ่อนร่วง แย่แล้ว
เฮ้ยเปาเขาบอกให้ ปวดบอกสีนั้น
เขียวอ่อนร่วง ได้ไง
เอแซดอะเอแซดอะ
เอแซสีไหนอ๋อสีม่วงสีม่วง โหวตสีม่วงแล้วกันนะ ผมต้องขอไปในความขี้โกงด้วยนะคือตานี้ตาเดียวจริงๆนะครับ มันจะเกินไปเพื่อนผมบอกพนันให้ตบปากเลย เอาเฮ้ยแล้วโหวตเสมอกันอีกต่างหาก โหวตเสมอกันนะโหวตเสมอ ใจไหม
สองคนยังถึงตายนะเว้ย
ไม่ตายง่ายๆหรอกแค่ล่วง อัพโหลดก่อนนะอัพโหลด กดทำไมเนี่ย สีม่วงก็สีม่วงอะ ไหนว่าชื่อคนเนี่ย ชื่อคนมันอยู่ไหน ฟุตดอฟุต คิว สีส้มเพื่อนบอกสีส้มครับเพื่อนบอกสีส้ม สีส้มกับสีเทาอ่อนโทษกันนะครับ สีม่วงก็สีม่วงมันเถียงกันทำไมเนี่ย ถามจริงมันเถียงกันทำไม เกมนานมากเกมนาน พูดไปแล้วเขาบอกว่าพูดเห็นไหม ไม่ ในพูด เขาโหวตเร็วโหวตสีม่วงเร็ว ฆาตกรเหลือหนึ่งคนเนี่ย แย่แล้ว ผมเอาจะอัพโหลดเฮ้ยเพื่อน กดทำไม คือตรงพิมพ์มันหายไงท่านผู้ชมเมื่อวานมันยังไม่หายอ่ะ ตรงพิมพ์มันหายไปแล้วท่านผู้ชม เขาปิดให้ไม่ให้พิมพ์อ่ะแล้วผมต้องมานั่งเลือกแบบเนี้ย แล้วมันไม่มีคำที่ผมต้องการด้วยไงประเด็น ไม่มีให้พิมพ์เหมือนในคอมอ่ะ แย่แล้ว โอ้โหแล้วผมต้องมานั่งหาแบบเนี้ยคำถามไอ้คำตอบที่เราต้องการมันก็ไม่มีด้วยไง ผมว่าแปลกๆแล้วนะสีม่วงเหมือนจะร่วมมือกับสีอันนี้หรือเปล่าสีลิปสติกอะ พูดไปงั้นแหละท่านผู้ชม น่าจะใช่หรือมั้ง จะอัพโหลดแต่ละทีเนี่ยทำไมมัน จะอัพโหลดแต่ละทีทำไมมันยากจังเนี่ย ผมถามจริง มันไม่มีตรงพิมพ์ให้ผมแล้ว ตรงพิมพ์มันหาย แล้วคือผมต้องมานั่งหาตรงแบบเนี้ยโอ้ เจอไม่ก่อน ถามก็ได้ใครเดท มันได้ไหมเนี่ยเอ้ย ไอ้มันได้ก็ช่างมันเนี่ย หาชื่อคนเนี่ยอันนี้มันตกใจ
สีม่วงเปา
เอ้ยเอาโหวตแล้วท่านผู้ชมโหวตนะผมถามเพื่อนว่าใคร ห้องนี้เขาไม่ค่อยคุยกัน เรียบร้อย
เอาอีกตาหนึ่ง
สวยครับสวย
ปรากฏเขาหนาแล้วปียัง
กดมาแล้วกดมาแล้ว
เอาอีกตาเดียวเนี่ยเขากลับบ้านเลย
โอเค
กลับบ้านกลับมันมาสองตาอีกสองตา
งั้นผู้ชมมันจะมาซื้อของกัน นี่ผมไปซื้ออันนี้บาทนะครับ ผมไปซื้ออันนี้มาเฮ้ยผม
ไปขอสาม
เกินไป
เกิน ไอ้ร่วมรถขนิด
เป็นหนึ่งนะผมใส่โปรไฟล์อย่างนี้โปรไฟล์อันใหม่ผมไปซื้อมาใส่อันนี้ ซื้อของดีกว่าท่านผู้ชมทำการซื้อของโอเคแป๊บนึงขอซื้อชุดก่อนนะครับ ซื้อชุดซื้อชุด ซื้อชุดมานี่โอเค มาท่านผู้ชม ไปกันนะครับตาสุดท้ายแล้วเพื่อนผมบอกเพื่อนผมทนไม่ไหวแล้ว กับความยากลำบาก กลับบ้านไปรอดูคลิปได้เลยนะเราสามคนเนี่ย อ้าว
ไม่เหลือ
<laughs>
เดี๋ยวผมจะกด dislike ด้วย
อ้าว ทำไมเนี่ย
ผมจะกดไลค์กด subscribe กดแชร์
โอ้แล้วเป็นคู่หมีดูที่ประโจนนี่ คือ impostor ไม่ออกให้ผมเลยใช่ไหมเนี่ย ผมถามจริง impostor มันไม่ออกให้ผมอะ แล้วสีแต่ละสีมันกองกันตรงนี้อีก โอ้แล้วรูดบัตรไม่ไป
เบนมีใครเป็น
รูดบัตรไม่ไป
ช่วยคอยแน่คอยจะตาย
เพื่อนบอกช่วยหน่อย รู้หรือยังว่ามันเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยเพื่อน คุณกดทำไม
ตาแสงแปลกเลยอย่ามาตาแสงกะ
เฮ้ยท่านผู้ชมเพื่อนบอก
ตาแสงแปลกเลยตาแสง
ออร่าสีเขียวใช่ไหม ออร่าสีเขียวใช่ไหมครับ
ตาแสง
100% ก็มา ถ้าไม่ใช่ตาแสงผมโหวตคุณแน่
หมดเลยหมดเลย
พนันกันนะ
กลับบ้านนะผมยังไม่แน่ใจครับผมขอบ้านก่อนนะครับ
เอาเพื่อนผมกลับไปแล้วหนึ่งคน
เย็น
เพื่อนผมกลับไปแล้ว ไม่นะ
เขาคืออย่างนะ
โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ไม่ยาวครับผมมาเล่นกับเพื่อนผมเฉยๆโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ